ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบรรยายพิเศษนะคะข้าราชการใต้พระปรมาภิไธยและจริยธรรมกับกฎหมายระบุชัดคนไทยโชคดีมีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแบบอย่างในทุกๆเรื่องค่ะ ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะนายจรัล ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกล่าวบรรยายพิเศษในหัวข้อข้าราชการใต้พระปรมาภิไธยและจริยธรรมนักกฎหมายตอนหนึ่งว่า เราอยู่ในสังคมที่ยึดถือประชาธิปไตยเสียงข้างมากโดยยึดเสียงข้างมากเป็นทางออกของทุกประเด็นและต้องระลึกด้วยว่าแม้มติข้างมากจะปลอดภัยแก่ผู้ที่เดินตามแต่ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันหากทำร้ายหรือสร้างการทำลายจะต้องติดเบรกห้ามล้อให้ได้มิเช่นนั้นจะพาประเทศย่อยยับหลักธรรมาธิปไตยของพระมหากษัตริย์ถือเป็นหลักการที่ประเสริฐที่สุดเพราะถือหลักความถูกต้องเป็นใหญ่ไม่ถือกฎหมายเหนือความยุติธรรม นายจรัลกล่าวต่อด้วยค่ะว่าหลักการนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะผู้นำเท่านั้นทุกคนสามารถใช้หลักการนี้ตัดสินใจในการดำเนินชีวิตอย่าตกเป็นเครื่องมือของความคิดสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งแต่ต้องวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละด้านพร้อมหาประโยชน์เพื่อปรับใช้ให้อยู่ตรงกลางเมื่อใดนักกฎหมายฝ่าฝืนศีลธรรมอันดีงามของประชาชนเมื่อนั้นก็ถือเป็นนักกฎหมายสายปีศาจและเมื่อมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ไปล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนอายุ 15 ปีแม้เยาวชนจะยินยอมก็ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงและถือว่าผิดศีลธรรมด้วยดังนั้นหากใครกระทำผิดก็จะต้องรับผิดชอบที่สุดแล้วหากเราดูแลรักษาตัวเองตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มากเท่าใดชีวิตก็จะปลอดภัยและยั่งยืนประสบสันติสุขได้มากเท่านั้นค่ะ